ในดินแดนห่างไกล หลังม่านหมอกและภูเขาที่สลับซับซ้อน ยังคงมีเมืองหนึ่ง เมืองที่ผู้คนเรียกกันว่า ลับแล ไม่มีใครรู้ว่า เมืองนี้อยู่ตรงไหนในแผนที่ ไม่มีใครรู้ว่า ผู้คนในนั้นมีชีวิตอย่างไร และไม่มีใครกล้าพูดถึงมันอย่างเปิดเผย เพราะนี่คือ เมืองแห่งคำสัตย์ เมืองที่ห้ามโกหกเด็ดขาด กาลครั้งหนึ่ง ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งจากเมืองทุ่งยัง เขาเป็นคนหนุ่มรูปงาม ขยันขันแข็งและใจดี วันหนึ่ง เขาออกเดินทางเข้าไปในป่าใหญ่ หวังเพียงแค่หาของป่าเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นอาหาร แต่เขากลับหลงทางอย่างไม่รู้ตัว ต้นไม้เริ่มสูงใหญ่ แสงอาทิตย์ลอดลงมาน้อยลงทุกที เสียงธรรมชาติเริ่มเงียบลง และทุกฝีก้าวก็ยิ่งห่างไกลจากบ้านเกิด เขาไม่รู้เลยว่า นี่คือก้าวแรก สู่เมืองที่ไม่มีใครกลับออกมาได้อีก ท่ามกลางเงามืดของป่าลึก ชายหนุ่มยังคงเดินอย่างไร้จุดหมาย แสงสุดท้ายของวันเริ่มเลือนหายไปกับยอดไม้สูง แต่แล้ว ทันใดนั้น เขาก็หยุดชะงัก สายตาของเขาจับจ้องไปที่บางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน หญิงสาวคนหนึ่ง เธอยืนอยู่กลางลานเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยใบไม้สีทองร่วงหล่น ผมดำขลับยาวสยาย ใบหน้านวลพองดูสงบเย็น เธอสวมผ้าซิ่นเมืองเหนือ เดินอยู่เพียงลำพัง ไม่มีเสียงพูด มีเพียงแววตาของเธอที่เหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ชายหนุ่มยังคงยืนอยู่ที่เดิม หญิงสาวเบือนหน้าหนีอย่างสงบ แล้วก้มลงหยิบใบไม้บางสิ่งจากพื้นดิน เขาเห็นเธอใช้มันทาบที่ลำตัว และทันใดนั้นเอง เธอก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตา เขายืนอึ้ง หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ก่อนจะรีบวิ่งไปดูบริเวณนั้น และแล้ว เขาก็เห็นใบไม้ขนาดเล็กใบหนึ่งตกอยู่บนพื้น ในชั่ววินาทีนั้นเอง เขาไม่อาจต้านความอยากรู้ เขาหยิบมันขึ้น ด้วยมือที่สั่นเถวัย ไม่รู้เลยว่า สิ่งเล็กน้อยนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป ทันทีที่ชายหนุ่มใช้ใบไม้แนบที่อก สิ่งรอบตัวก็เปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด แสงแดดสว่างขึ้นเล็กน้อย ม่านหมอกจางหาย เบื้องหน้าเขาคือเมืองหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏในแผนที่ใดบนโลกนี้ บ้านเรือนไทยเรียงรายเป็นระเบียบกลางหุบเขา มีสวนผักนาข้าว แม่น้ำไหลเอื่อย และเสียงหัวเราะของเด็กๆ ผู้คนมากมายเดินไปมา แต่ล้วนเป็นหญิงสาวทั้งสิ้น ไม่มีชายใดเลยแม้แต่คนเดียว และไม่มีใครแสดงความตกใจ เหมือนกับว่าเขาควรจะมาอยู่ที่นี่นานแล้ว
ชายหนุ่มเดินเข้าไปในเมือง สองข้างทางคือบ้านเรือนไทยเก่าแก่ แต่ดูอบอุ่นมีชีวิตชีวา เด็กๆเล่นวิ่งไล่กันริมคลอง หญิงสาวกำลังหุงข้าว ตำข้าว จัดดอกไม้ ถักทอผ้าอย่างขมักเขม้น บรรยากาศดูเงียบสงบ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจคือ ไม่มีชายใดเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็ก แม้จะดูเหมือนเป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เหมือนขาดอะไรบางอย่างไป เขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกมอง แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาถาม เขาก็ยังไม่กล้าถามใคร มีเพียงดวงตาหลายคู่ที่มองเขาเงียบๆ ด้วยรอยยิ้มบางเบา เหมือนกำลังพูดกับเขา โดยไม่ต้องเปล่งเสียงว่า เรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะมาถึงที่นี่ หลายวันผ่านไป ชายหนุ่มค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับเมืองที่ไม่มีผู้ชายคนใด แต่กลับมีความสงบและความอ่อนโยนในทุกอณูของชีวิต หญิงสาวลับแลที่เขาได้พบในป่า ค่อยๆ เปิดใจให้เขา ทั้งคู่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน พูดคุย ทำงาน และเรียนรู้กันอย่างไม่เร่งรีบ จนในวันหนึ่ง ท่ามกลางเรือนไม้หลังเล็ก ที่ปลูกกลางทุ่ง เขาได้ขอเธอแต่งงานอย่างเรียบง่าย ไม่มีแหวน ไม่มีพิธีใหญ่โต มีเพียงใจที่จริงแท้กับคำสัตย์ที่มั่นคง และเธอก็ตอบตกลงด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนกว่าดอกไม้ใดในโลก เวลาในเมืองลับแล เดินไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ไม่มีสงคราม ไม่มีการแข่งแย่ง ไม่มีข่าวร้ายจากโลกภายนอก บ้านไม้เล็กหลังหนึ่ง กลายเป็นรังแห่งรักของชายหนุ่มจากเมืองไกล และหญิงสาวจากเมืองที่ไม่มีใครพูดถึง ไม่นาน พวกเขาก็มีบุตรชายตัวน้อย ดวงตาของเด็กน้อยคู่นั้น คือการรวมกันของความกล้าหาญและความอ่อนโยน เสียงหัวเราะของลูกชายทำให้ทุกเช้าของบ้านเต็มไปด้วยแสงแดด ชีวิตครอบครัวอาจไม่หรูหรา แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความซื่อสัตย์ที่ไม่ต้องพูดให้มากความ แม้จะมีความสุขล้นจนเกินบรรยาย แต่ในเมืองลับแลกลับมีกฎหนึ่งข้อ ที่ยิ่งใหญ่จนไม่อาจละเลยได้ กฎนั้นไม่ใช่เรื่องการแต่งกาย ไม่ใช่พิธีกรรม หรือคำสั่งจากผู้มีอำนาจ แต่มันคือ วาจา เพียงแค่คำพูดเพียงคำเดียว หากเป็นคำโกหก แม้เล็กน้อยเพียงใด ผู้พูดจะถูกขับออกจากเมือง โดยไม่มีข้อยกเว้น หญิงสาวผู้เป็นภรรยาได้เตือนชายหนุ่มด้วยความรัก ว่าเมืองนี้ไม่ยึดถืออำนาจ ไม่สนใจตำแหน่ง แต่เคารพสัจจะเหนือสิ่งอื่น ที่นี่ไม่มีที่ให้กับคำโกหก แม้จะพูดเพื่อปลอบใจ ก็ถือว่าผิด วันหนึ่ง หญิงสาวจำเป็นต้องออกไปช่วยงานในหมู่บ้านแต่เช้าตรู่ ทิ้งชายหนุ่มกับลูกน้อยไว้ที่บ้าน เมื่อเสียงประตูปิดลง ลูกน้อยก็เริ่มร้องไห้ไม่หยุด เขากอดลูกไว้แน่น ปลอบโยนด้วยคำพูดที่คิดว่าไม่มีอะไร แม่มาแล้วลูก คำพูดเพียงประโยคเดียว ที่พูดออกไปด้วยความรัก แต่คือคำโกหก ภรรยาไม่ได้อยู่ตรงนั้น และเมืองนี้ไม่มีพื้นที่ให้กับคำหลอกแม้เพื่อปลอบใจ เงียบงัน เวลาหยุดเดิน เมืองทั้งเมืองเหมือนรับรู้ในชั่วขณะนั้นเอง เมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้าในวันนั้น คำโกหกเพียงคำเดียว ก็ได้กลายเป็นประตูที่ปิดตายไม่ให้เขากลับเข้าเมืองอีกต่อไป หญิงสาวผู้เป็นภรรยาไม่ได้ร้องไห้ เธอเพียงแต่มองเขาด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความรัก และความอาลัย เรารักกัน แต่เมืองนี้ยึดมั่นในสัจจะมากกว่าสิ่งใด เธอกล่าวเพียงเท่านั้น ก่อนก้มลงจูบหน้าผากลูกเบาๆ และส่งลูกน้อยคืนสู่อ้อมกอดของเขา เขาถูกนำทางออกจากเมือง โดยไม่มีเสียงกล่าวโทษ ไม่มีการโกรธเกลียด มีเพียงความเงียบ และลมเย็นที่พัดผ่าน ราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังหลั่งน้ำตาในความเงียบงัน
ก่อนจากกัน หญิงสาวได้หยิบย่ามผ้าฝ้ายใบเล็กๆมาให้เขา ในนั้นบรรจุสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร เธอวางมันลงบนมือเขา แล้วกล่าวด้วยเสียงที่นุ่มนวล แต่หนักแน่นที่สุดในชีวิตเธอ ห้ามเปิดย่ามใบนี้ จนกว่าจะถึงบ้านของเจ้า ชายหนุ่มพยักหน้า แม้หัวใจจะสั่นไหวจากการพลัดพราก แต่เขาก็ยังรักษาคำพูดสุดท้ายของภรรยาไว้ด้วยความเคารพ เขาเดินจากไปโดยไม่หันกลับ ในมือของเขามีย่ามใบหนึ่ง ที่เบาเสียจนดูเหมือนไม่มีสิ่งใดอยู่ข้างใน แต่ในหัวใจของเขา ย่ามใบนั้น หนักยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมด ระหว่างทางกลับบ้าน ระหว่างทางที่เงียบยาว ในความเหนื่อยล้า หิวโหย และใจที่พร่าเลือน ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของย่ามที่เขาถือไว้ มันเบาเหลือเกิน จนเขาเริ่มสงสัยว่า ในนั้นมีอะไรจริงหรือเปล่า และในชั่ววินาทีนั้นเอง เขาก็ลืมคำสัญญา ลืมวินัย ลืมรักที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ เขาเปิดย่าม ภายในนั้นมีเพียงขมิ้นสดไม่กี่ชิ้น ธรรมดาเสียจนเขาหัวเราะออกมาเบาๆ หัวเราะทั้งที่เจ็บ หัวเราะทั้งที่ไม่เข้าใจ เขาตัดสินใจทิ้งขมิ้นเหล่านั้นไว้ข้างทาง แล้วปิดย่ามไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บางอย่างได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น ชายหนุ่มกลับมาถึงบ้านเกิด เมืองทุ่งยั่ง แต่หัวใจของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลางคืนวันนั้น เขาค่อยๆเปิดย่ามอีกครั้ง หวังเพียงว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้น และแล้วเขาก็ต้องตะลึง ขมิ้นที่เขาเคยมองว่าไร้ค่า ได้กลายเป็นแท่งทองคำบริสุทธิ์ ส่องประกายเหลืองอร่ามท่ามกลางความมืด เขารีบย้อนกลับไปยังที่เดิม ที่ที่เขาเคยทิ้งขมิ้นไว้ข้างทาง แต่มันสายเกินไปแล้ว เขาพบเพียงขมิ้นธรรมดา ที่เริ่มแห้งเหี่ยว กลิ่นจางหาย สีซีดจาง ไม่มีทองคำอีกต่อไป ไม่มีเมืองลับแลอีกต่อไป ไม่มีเธออีกต่อไป
ตั้งแต่นั้นมา ชายหนุ่มไม่ได้พูดถึงเมืองลับแลให้ใครฟังอีกเลย แม้เขาจะมีทองคำ แม้เขาจะมีลูกน้อยเป็นดั่งแสงสว่างในชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีอีกแล้ว คือเธอ และเมืองที่ไม่มีผู้ชาย เมืองที่ไม่มีคำโกหก เมืองที่ไม่มีใครเข้าไปได้อีกเลย บางคืน เขาจะตื่นขึ้นกลางดึก มองไปยังทิศเหนือที่เต็มไปด้วยภูเขา และบางครั้ง เขาก็เห็นแสงอ่อนๆ ลอดออกมาจากหลังม่านหมอกในหุบเขา ไม่มีใครเชื่อว่าเมืองลับแลมีจริง แต่สำหรับเขา เมืองนั้น ยังอยู่เสมอ อยู่ในความทรงจำ อยู่ในหัวใจ และอยู่ในดวงตาของลูกน้อยที่ยังมีรอยยิ้มแบบแม่ ทุกครั้งที่หันมามองเขา บางสิ่ง ต้องเชื่อด้วยหัวใจ บางเมืองต้องเข้าด้วยความสัตย์ เมืองลับแลอยู่ตรงนั้นเสมอสำหรับผู้ที่ไม่โกหกแม้เพียงคำเดียว